สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องพลายภูผานะครับผม วันนี้นะครับผม ภูผาก็จะไปดื่มน้ำนะครับผม ที่เดียวกันกับพี่ชัยที่เคยไปอาบน้ำลงน้ำครับผม ตอนนี้ก็รอเจ๊ขันนะครับผม โอ้ย เจ๊ขันอัดสองบ่แม่นบ่ ครับ น้องโพกับพี่ชัยครับผม น้ำหนาวะ หูทางไหม พ่อต้น
นี่แหละ ออกไปหน่อยเดียวก็เลี้ยวซ้ายออกไปเลย
สิมีทางยากไปดิ
แม่น มันสิทะลุทางป่านี่ ไป เดินมาแล้ว ไป
ไป เดินไป เดินไปเลยครับ ไป เร็วเร็ว มา มา เร็ว เป็นป่าไม้ธรรมชาติมากๆ นะครับผม ใส่ไปเลย อิ่มแป้เลยครับผม ป่าธรรมชาตินะครับผม มาเร็วครับ หน่อยเจ๊ครับ เจ๊ เจ๊ น้ำกินดีป่ะพ่อต้น ได้ครับ โอ้โห แล้วครับ พยาพอดีเหรอวะ ครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานที่วัดนะครับผม มาดื่มน้ำครับผม โอ้ ป่าไม้ในวัดนี้ สถานที่ร่มเย็นมากๆ เลยนะครับผม น้ำลึกบ่ น้ำอยู่ไสนี่ โอ้ วัดเพิ่นทาถนนคอนกรีตขึ้นมาอย่างดีตัวนี้ เดี๋ยวนะเจ๊ เจ๊ นี่ครับ ส่วนเจ๊ขันนะครับผม โอ้ เจ๊ขัน ควาญบุ๋มบิ๋มครับ น่ารักทั้งช้างทั้งควาญเลย บุ๋มบิ๋ม <laughs> โอ้ย แอบเบลมากเลยครับผม ไป พาไป เฮ้ย อู้ อู้ เจ๊ขันนี่ไม่ธรรมดาครับผม เอาแล้วครับ ภูผาได้กินเจ๊ขันแล้วครับ เดินมาเข้าในบริเวณวัดนะครับผม ใส่น้ำอยู่หม่องใด เอก น้องโพกลัวอะไรครับผม <laughs> น้องโพครับหรือ โอ้ ครับผม นี่คือเลี้ยงช้างแบบธรรมชาตินะครับผม น้องโพเป็นน้องเพื่อนๆ เลยครับผม ได้มาเล่นน้ำ มากินหญ้าครับผม อันนี้เราก็ได้พามาออกกำลังกายบ้าง แล้วก็อาบน้ำ อาบท่า กินหญ้าเพ็ก กินเครือไม้ครับผม ที่สนามบินสตึกนะครับผม ดูครับ ขี่กินน้ำซื่อๆก็ได้ ถอยถอยพาถอยพี่
เปลี่ยนควาญลงน้ำครับ นี่ครับ น้องโพเงินครับ เล่นน้ำแล้วครับ กับพี่ชัยครับ นี่ครับภูผาครับ นี่ครับน้ำแตงขึ้นมาแล้วครับ
แตงไม่เคยเล่นน้ำนานนะครับผม ต้นเปียก
นี่ครับน้องโพเงินกับพี่ชัยครับ ครับครับ
เอานะครับตัวยืนมานะ ที่เรื่องเลย
เข้าไปแล้ว นี่ครับภูผามาแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวขึ้นจากน้ำเสร็จนะครับผม ก็จะแยกย้ายครับผมก็ส่วน น้องโพกับภูผา ก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับผม ครับบ๊ายบายครับ ไอ้เบิร์ดละเดี๋ยวย่านนั่นเองไม่ได้ขี่รถมาพี่ ครับ ดึงโซ่กันได้ดึงโซ่กันแน่ เดี๋ยวไปดูตอน ขึ้นรถกันนะครับผมแม่ๆ ตอนนี้ก็น้องโพ ขึ้นรถไปก่อนนะครับผมต่อไปก็จะภูผาไปภูผาขึ้นรถ ลงกันที่ไหน ลงกัน ลงเลยเอา ครับ ไปยัง ครับไปเลย ครับขึ้นไปเลย ไปเลยว่าไปเลยไปเลยปอน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้ยขึ้นไป ครับ ไปแล้วครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และติดตามให้กำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ